แล้วทำไมต้องหลอกล่อให้เขาต้องก้าวพลาดอย่างเรา
ก็กติกาไง นายคิดว่านายจะชนะได้โดยไม่ใช่กติกาอย่างนั้นเหรอ
แต่กติกาของคุณมันโหดเหี้ยม ผมไม่มีโอกาสที่จะ
มันไม่ใช่กติกาของฉัน และนายหยุดพูดสักทีว่านายไม่มีโอกาส
ผมร้องขอโอกาส แต่มันกำลัง จะเป็นไปอย่างที่มันเคยเป็น
ซัน เราเลิกกันเถอะ
เห็นบอกว่าเป็นลูกค้าลูกค้ากูก็หลงเชื่อ ใครลูกค้าใคร ใครซื้อ ใครขายกันแน่วะ
หยุด หยุด
เราพอแค่นี้เถอะ
งั้นนายก็เล่านิทานให้ผมฟังสิ เหมือนที่ผมเคยเล่านิทานเรื่องเด็กผู้ชายคนนั้นให้นายฟัง เด็กผู้ชายคนที่ใครๆก็ทิ้งเขาไป
ผมขอให้นายได้เจอใครสักคน ที่เขาจะอยู่ร่วมจักรวาลเดียวกันกับนาย
นี่มันเดินตัดหน้ารถงี้ได้ไงวะ แก่แล้วทำไมลูกหลานถึงปล่อยมาเพ่นพ่าน
พูดอย่างนี้ได้ไงวะ มึงรีบไปไกลเลยนะรีบพายมาแถวนี้อีก
พี่เรนไม่อยู่แล้วล่ะครับ
หมายความว่าไงอ่ะ
พี่เรนเปิดร้านเรนเมเกอร์ได้แค่ปีเดียว แล้วเขาก็
ได้สัมผัสผ่านลมหายใจ ปล่อยให้เราได้ลอยลงไป ในคืนที่
ผมบอกอะไรไม่ได้จริง
นี่มันเกมปีศาจชัดๆผมขายวิญญาณให้นายไปแล้ว
ๆ ทีนี้รู้หรือยังว่านายผิดอะไร
กว่าจะมาพบกัน
ผมขออย่างเดียวอย่าทำร้ายตัวเองได้ไหม
แล้วเราต้องร่วมกันทำร้ายคนอื่นอีกต่อไปงั้นเหรอ
เราอาจอยู่เคียงข้างกันมาแสนนานแค่ให้เราได้
ผมขออธิษฐาน ขอให้
อยากจะหยุดนาทีนี้ไว้ไม่รู้คืนวัน